ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zoom Sims Channel ค่ะ และวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม The Sims สี่ อีกแล้วนะคะ กับภาคเสริมใหม่ Werewolf มนุษย์หมาป่า และเป็นซีรีส์ใหม่ แล้วก็เป็น อี พี แรกที่เราจะมาเริ่มซีรีส์กันนะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะเล่นเป็น Rags to riches อีกไหมนะ เพราะว่าตอนแรกเราก็เล่นเป็น Vampire แล้วก็คือรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆเลยนะคะ แต่เราคิดว่ามนุษย์หมาป่ามันน่าจะเล่นง่ายกว่าด้วยซ้ำนะ ดังนั้นมันก็คงจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยละค่ะ โดยเฉพาะเราได้มีการเชื่อมโยงกับภาคเสริมเดิมนั่นก็คือภาคเสริม Vampire นะคะที่เราได้เล่นไปแล้ว แล้วครอบครัวตระกูล Vampire นั้นก็ได้มีการย้ายมาอยู่ในเมืองนี้ด้วย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ย้ายมาทางครอบครัวนะคะ แล้วก็ย้ายมาแค่ลูกชายคนโตค่ะ ที่ชื่อว่าน้องเลมอน และนางก็ได้มีการแต่งงานกับเงือกสาวนะคะที่ชื่อว่าเดน่าเมลค์นั่นเองค่ะ แล้วทั้งสองคนนะคะแวมไพร์กับเงือกแต่งงานกันปุ๊บก็ต้องมีลูกค่ะ แล้วลูกของนางก็ชื่อว่าบ๊อบบี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นลูกครึ่งระหว่างเงือกกับแวมไพร์แต่ว่าเราก็เลือกได้แค่หนึ่งนะว่าจะแบบเป็นเงือกเหมือนแม่ หรือว่าจะเป็นแวมไพร์เหมือนพ่อนะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าแม่เป็นเงือกลูกก็น่าจะเป็นเงือกมั้ง แต่ปรากฏว่าน้องบ๊อบบี้นะคะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้เนี่ยเขาดันเป็นแวมไพร์เหมือนคุณพ่อนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สนุกแน่นอน เพราะว่าพวกเขาได้มีการย้ายมาอยู่ในเมืองมูนวูดมิลซึ่งก็เป็นเมืองของมนุษย์หมาป่าที่หลายคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าทั้งสองตระกูลแวมไพร์และมนุษย์หมาป่าไม่ถูกกันอย่างแรงมากๆเลยละค่ะ ก็คิดว่าถ้าไม่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็คงจะไม่ได้มีสงครามเกิดขึ้น และหลายคนก็น่าจะไม่ได้เห็นฉากที่สุดอลังการงานสร้างมากระหว่างที่แวมไพร์กับมนุษย์หมาป่าได้เจอกัน แล้วก็มีการแบบต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นซีรีส์มนุษย์หมาป่าของช่อง Zoom Sims Channel จะทำให้ทุกคนได้เห็นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราก็ได้มีการเล่นแล้วก็มีความเชื่อมโยงกัน ซึ่งเราคิดว่าในเรื่องของเราก็ค่อนข้างที่จะถูกใจทุกคน ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับเมืองวูดมูดมิลนะคะ จริงๆแล้วจะมีทั้งหมดประมาณ ห้า แปลงใช่ไหม จะมี เอ็น พี ซี อยู่แล้วนะคะสำหรับภาคเสริมนี้นั่นก็คือบ้านหลังแรกเลยค่ะ ที่จะมีอยู่ สาม คนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูครอบครัวของเขากันก่อนค่ะ เพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นคนที่สำคัญมากๆในซีรีส์ใหม่ของเรานะคะ นี่เลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ พวกเขาอยู่กันทั้งหมด สาม คนเท่านั้นนะ แต่ว่าหลายคนน่าจะเห็นว่า เอ๊ะ เด็กผู้หญิงคนนี้กับน้องหมาเนี่ยทำไมโผล่เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกัน แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาขอพูดถึงเนื้อเรื่องตรงนี้ก่อนนะคะ ว่าพวกเขานั้นเป็นอะไรยังไงกันบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็ขอเริ่มที่ลิลลี่ผู้หญิงคนกลางที่ค่อนข้างจะมีอายุหน่อยนะคะ คุณลิลลี่เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เมื่อนานมาแล้วนะคะ เธอก็เคยเป็นคนเล่ร่อนเป็นผู้แบบโดดเดี่ยวมาก่อน ซึ่งก็เคยสูญเสียเพื่อนสนิทที่สุดของเธอไปกับพวกแวมไพร์นะคะสำหรับผู้ชายที่ผมยาวมีหนวดคนนี้นะคะ เขาชื่อว่าคริสโตเฟอร์นั่นเองนะคะ ก็เป็นคุณพ่อของเจคอบคนนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นลูกชายของคริสโตเฟอร์นะคะ ซึ่งทั้งสองพ่อลูกเนี่ยก็ได้อยู่ครอบครัวนี้แหละ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ คุณลิลลี่เนี่ยก็ได้ย้ายมาอยู่ด้วยเหมือนกับว่าคริสโตเฟอร์นั้นอยู่มานานเกินกว่าที่จะจำได้ว่าเขาเป็นคนก่อตั้งแล้วก็เป็นผู้นำนะคะ กลุ่มมูนวูดและก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นที่จะรับมนุษย์หมาป่าที่ต้องพลัดพรากจากบ้านฐานถิ่นมา แล้วก็หลงทางมาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับคุณคริสโตเฟอร์เขาเป็นหัวโจกอะนะ แต่ว่าคุณคริสโตเฟอร์เขาก็ได้มีการแบบเหมือนหวังให้เจคอบเนี่ยนะคะ เป็นทายาทของกลุ่มของเขาต่อไป แต่เนื้อเรื่องของเขาสามคนเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาใช่ไหมแต่ว่าซีรีส์ของเราได้มีการเพิ่มเนื้อเรื่องเข้าไปอีกค่ะดังนั้นต่อจากนี้เราก็จะไปดูว่าเด็กผู้หญิงคนนี้กับหมาของเขาเนี่ยมายังไงนะทุกคนและนี่คือเด็กผู้หญิงคนนั้นที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้เห็นนะคะนางก็มีหน้าตาที่ค่อนข้างที่จะน่ารักนะคะทุกคนจริงๆแล้วค่ะเด็กคนนี้นะคะมีชื่อว่าน้องลินดาโคลอนนั่นเองค่ะซึ่งน้องลินดาเนี่ยนะคะจะเป็นเด็กที่ถูกอุปการะมาโดยที่คนที่อุปการะมาก็คือคุณคริสโตเฟอร์นั่นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะน้องเขาเป็นมนุษย์ค่ะไม่ใช่มนุษย์หมาป่าแต่อย่างใดแต่ด้วยความที่น้องเขาเป็นเด็กกำพร้ามาก่อนนะคะก็ไม่ต่างจากคุณป้าคนนี้หรอกค่ะคุณลิลลี่ที่เขาได้มีการหลงถิ่นบ้านมานะทุกคนแต่เขาก็เป็นหมาป่าทั้งสามคนแต่เขาก็ถือว่าเป็นคนที่ใจดีทั้งสามคนนะคะที่อุปการะเราที่เป็นเด็กกำพร้ามานะคะรวมถึงเจ้าหมาเมื่อกี้ด้วยไปไหนแหละนี่นะคะคือหมาของเราน้องชื่อว่ามินนี่เป็นตัวเมียนะคะมินนี่โคลอนจริงๆแล้วสำหรับสัตว์เลี้ยงเราไม่ค่อยใส่นามสกุลหรอกนะแต่ว่าเพื่อความชัดเจนนะคะว่าเป็นหมาของเราสำหรับเจ้าหมามินนี่ตัวนี้นะคะมีความพิเศษกว่าตัวอื่นๆนั่นก็คือเราได้มีการพาน้องเขาไปตัดขนให้มันเป็นลวดลายอะไรต่างๆนานานะคะเพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ว่าเป็นหมาของเราและนี่ก็คืออีกข้างหนึ่งนะคะที่น้องเขาได้มีการไปสักลายมานะอันนี้ก็คือจะเป็นดาวเสาร์นะคะแล้วก็จะมีลวดลายที่เป็นรอยขีดข่วนอะไรต่างๆนานาเพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันเข้ากับภาคเสริมมนุษย์หมาป่านะคะซึ่งน้องเขาค่อนข้างที่จะมี energy เยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่านางก็ถือว่าเป็นหมาที่โตเต็มวัยเป็นพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้แบบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะในความบ้องแบ๊วแล้วก็ติ๊งต้องเนี่ยหมาพันธุ์นี้ครองแชมป์ระดับโลกเลยล่ะค่ะสำหรับน้องลินดานะคะนางก็จะเป็นคนที่สีผิวค่อนข้างจะสีผิวน้ำผึ้งนะคะคือเราไม่เคยจะแต่งซิมให้เป็นคนที่ผิวเข้มหรือผิวสีอะไรอย่างนี้มาก่อนคือเราชอบผิวขาวๆตลอดแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะแล้วนางก็ได้มีการใส่หมวกด้วยนะคะซึ่งหมวกนี้ก็จะมาจากภาคเสริมมนุษย์หมาป่านี่แหละค่ะก็คือจะมีหูเป็นหมาป่าด้วยนะแล้วก็มีหลายลวดลายด้วยนะคะทุกคนถ้าใครมีภาคเสริมนี้ก็อย่าลืมไปเลือกหมวกมาใส่กันนะสำหรับการเล่นซีรีส์ของเรานะคะเราก็เอา เอ็น พี ซี เนี้ยมาเล่นด้วยนะคะเพราะว่ามีอยู่แค่ครอบครัวเดียวตระกูลเดียวที่มาจากภาคเสริมมนุษย์หมาป่าเพราะว่าแมปมันค่อนข้างที่จะเล็กนะแต่ว่ามันก็พอๆกับ Vampires นะคะที่เราก็เล่นมาแล้วรู้สึกว่าแมปมันก็เชื่อมถึงกันทุกหลังเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของเมืองนี้ก็ตามนะคะเราก็เลยคิดว่าเออมันก็ดีเหมือนกันที่เราจะได้ไม่ต้องออกไปที่โลกแล้วค่อยกลับมาที่บ้านของคนอื่นอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านต่างๆนะคะแต่เราจะบอกว่ามันค่อนข้างมืดถ้าเกิดจะมาสำรวจอะไรตอนนี้มันก็น่าจะไม่โอเคเท่าไหร่เพราะมันมืดมองไม่เห็นนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยมาสำรวจกันดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราขอใช้ชีวิตเป็นวันแรกที่เราได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้กันก่อนแล้วก็เป็นการเหมือนกับว่าสังเกตอาการของคนที่เป็นมนุษย์หมาป่าจริงๆว่า การใช้ชีวิตของมนุษย์หมาป่าในแต่ละวันแต่ละวินาทีเนี่ยเขาใช้ชีวิตอะไรยังไงกันบ้างนะคะ โดยเฉพาะเมื่อกี้ที่หลายคนน่าจะเห็นว่าเขากินอาหารค่อนข้างที่จะมูมามอะก็อารมณ์แบบเป็นหมาอะไรเงี้ย แต่บางทีถ้าเราอยากจะเป็นหมาง่ายๆนะคะ เราก็แค่เป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนที่อกหักนะคะ ไม่นานค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นหมาเองนะคะ แล้วคนที่เอาจานไปเก็บให้คริสโตเฟอร์นั้นก็คือลิลลี่นั่นเองค่ะ ซึ่งนางก็เป็นคนที่มาอยู่อาศัยบ้านเขาก็อย่านิ่งดูดาย แล้วก็ต้องมีการเอาจานของเจ้าของบ้านเนี่ยไปเก็บไปล้างนะคะสำหรับพี่จาขอบนะคะ นางก็เป็นวัย teen นะคะ เป็นคนที่คุณพ่อเขาค่อนข้างที่จะคาดหวังที่จะให้เป็นจ่าฝูงหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยกันต่อไปนะคะเราก็เลยแบบเหมือนจะต้องมีการมาตีสนิทเขานิดหน่อย เอาจริงนะพี่จาขอบเนี่ยก็ชื่อค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับในเรื่อง Twilight เลยนะคะ ที่หมาป่าก็ชื่อจาขอบใช่ไหม แต่ว่าน่าเสียดายที่แวมไพร์ไม่ได้ชื่อเอ็ดเวิร์ดอะแก และเราที่คิดว่าเราเป็นนางเอกเราก็ไม่ได้ชื่อเบลล่าด้วยนะ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะให้เนื้อเรื่องมันไม่ได้คล้ายคลึงกัน แต่มันก็ต้องคล้ายคลึงกันนะเพราะว่ามันเป็นแวมไพร์มนุษย์หมาป่าและมนุษย์สำหรับมนุษย์หมาป่านะคะ สามารถที่จะทำลายตู้เย็นหรือข้าวของอะไรต่างๆ แบบนี้ได้ คือเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนหัวร้อนนะคะ แล้วในการทำลายข้าวของอะไรต่างๆ นานาเนี่ย ก็จะทำให้ของสิ่งนั้นมันพังค่ะ มันพังเลยจริงๆ เราเพิ่งจะขึ้นมาเห็นชั้นสองนะคะว่าเออชั้นสองก็ค่อนข้างที่จะแต่งได้ดีมากเลยล่ะ นี่นะก็จะมีเตียงสองชั้นนะคะ แล้วก็จะมีเตียงเดี่ยวนะคะ ซึ่งเราคิดว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องของพี่จาขอบ แต่ว่าพี่จาขอบเขาก็เหมือนกับว่าให้เราได้นอนเป็นห้องส่วนตัว หรือไม่ก็อาจจะเป็นห้องของพี่จาขอบเองก็ได้มั้ง เพราะว่าอันนี้จะมีห้องนึงที่จะมีเตียงสองชั้นแล้วเราเดาเอาว่านะ น่าจะเป็นห้องเราห้องนี้แหละทุกคนสำหรับของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ เราก็ได้มีการทำคลิปรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูคลิปรีวิวภาคเสริมมนุษย์หมาป่าก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ซึ่งเราก็รีวิวแบบครบถ้วนครบวงจรเลยนะคะ มีทั้งหมด สาม part ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวของตกแต่งรีวิวชุดต่างๆนะคะ แล้วก็รีวิวการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์หมาป่า แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้มีเนื้อหาอะไรเยอะขนาดนั้น เพราะเราจะมาเล่นเต็มที่กันในภาคเสริมมนุษย์หมาป่านี่แหละทุกคน ซึ่งก็จะเป็นซีรีส์ที่เราก็มาเล่น อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนั่นเอง แล้วหลังบ้านตรงนี้มันก็เหมือนกับว่ามันจะมีบ้านอีกหลังนึงนี่นา อุ๊ย จริงๆแล้วบ้านของ เอ็น พี ซี นี่ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ โอ๊ย อันนี้มันจะเป็นบ้านที่เหมือนกับเป็นคาบินเล็กๆนะคะ ที่เราสามารถที่จะมานอนมาอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนตรงนี้ได้แบบโคตรส่วนตัวเลยทุกคน คือจริงๆแล้วนมก็จะมีเป็นนมใหม่มาด้วยนะคะ เพราะว่าภาคเสริมมนุษย์หมาป่าก็คือจะมีมาให้ อุ๊ย เดี๋ยว ไอหมา ไอมินนี่ แกไปตกคลองที่ไหนมาเนี่ย แถวนี้ก็ไม่ได้มีคลองนะ มีแต่แม่น้ำ น่าจะตกแม่น้ำมานั่นแหละ ไปคุยขยะอะไรยังไง แล้วคือเนื้อตัวก็คือสกปรกมอมแมมมาก เวลาหมาไปทำอะไรผิดมาเนี่ย ก็จะต้องทำหน้าแบบสลดแบบนี้นะคะ บางทีแค่หวีขนก็น่าจะดีขึ้นแล้ว น้องเขาก็ดูเหมือนจะผูกพันกับหมามากเลยนะทุกคน ทั้งสองคนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเด็กกำพร้าที่เราก็ยังไม่ได้รู้ประวัติอะไรมาก่อนว่าเด็กคนนี้นั้นพ่อแม่เขาเป็นอะไรยังไงรู้แต่ว่าเป็นมนุษย์นะคะเดี๋ยวถ้าซีรีส์เราดำเนินกันไปเรื่อยๆก็คงจะทราบว่าน้องเขาเป็นอะไรยังไงนานเจ้าหมาอึอีกแล้วจ้ะทุกคนแต่ด้วยความที่เราก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรใดๆเพื่อที่จะดูแลน้องเขาเลยนะน้องเขาก็มาอึแบบนี้แล้วนี่คือฉี่น้องเขาหรือเปล่าเนี่ยอุ๊ยเราเจอน้องหมาตัวหนึ่งอ่ะทุกคนน้องเขาเป็นหมาแล้วก็ชื่อหมาค่ะนี่นะน้องเขาก็คือแบบตรงตัวมากอะเอาจริงแล้วสำหรับน้องหมาตัวนี้เนี่ยนะก็เหมือนกับจะมาดมดมอะไรสักอย่างที่สะพานนะคะทุกคนนี่เอ้ยมันจะเหมือนเป็นฟรุตเค้กที่เอาไว้สำหรับต้อนรับเพื่อนบ้านใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบแล้วไหนอะเพื่อนบ้านใหม่แล้วทำไมมันจะมาวางอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นกับดักอะไรหรือเปล่าสำหรับหน้าที่การงานของคุณพ่อคริสโตเฟอร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนซึ่งเขาก็ทำงานเป็นฟรีแลนซ์โปรแกรมเมอร์นะคะก็คือจะต้องทำงานคอมพิวเตอร์แล้วเหมือนโนมนี่ก็จะลอยไปลอยมาเพื่อที่จะเตือนว่านี่มันเป็นวันเก็บเกี่ยวจ้าเดี๋ยวเราจะต้องมีการเก็บเกี่ยวแล้วก็อุ๊ยเดี๋ยวมันลอยหายไปแล้วน่ากลัว อืมทำไมเราต้องมากลัวโนมด้วยนะคะ สิ่งที่เราควรกลัวควรกลัวมนุษย์หมาป่ามากกว่าไหมเดี๋ยวเราจะมาเอาใจนูมก่อนนะคะทุกคนนี่นะเดี๋ยวเราจะให้อะไรดีให้สลัดดีไหมนี่จะเป็นนูมที่เป็นเอเลี่ยนนะคะทุกคนหน้าตาก็จะค่อนข้างที่จะหลอนหน่อยนะเอาแล้วนูมตัวนี้โดนลืมหรอเอ้ยอันนี้จะเป็นนูมคุณกริมริปเปอร์จ้าเอ๊ะทำไมมันเงียบโอ้ยโอ้โหตื่นเต้นมากเอ้ยแล้วนูมก็คือหายไปหมดแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะให้พี่จาขอบนะคะมาทำเมนูอาหารที่พิเศษที่สุดเพื่อที่จะเป็นการเหมือนเลี้ยงฉลองวันแรกที่เราได้แบบเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะซึ่งเมนูที่เราจะลองกินนะก็จะเป็นเมนูตุรกีดินเนอร์นะคะอุ๊ยดูเหมือนกับว่าเราจะได้พืชพันธุ์ที่เราจะเอาไปปลูกกันค่ะทุกคนเดี๋ยวคุณป้าลิลลี่เอาไปปลูกก็แล้วกันเพราะว่าในอนาคตเราอาจจะมีการแบบต้องปลูกผักปลูกพืชอะไรอย่างนี้ต้นที่เราจะปลูกคือต้นเลมอนนั่นเองค่ะอุ๊ยต้นเลมอนหรอเอาจริงปะคือมันจะเหมือนกับมีใครที่ชื่อเลมอนแถวแถวนี้ไหมอ่ะอันแน่ตอนแรกเราก็คิดว่าจะให้เลมอนเนี่ยเป็นพระเอกนะแต่ว่าปรากฏว่านางก็ดันมีลูกชายที่หล่ออุ๊ยแล้วก็เป็นวัยเดียวกับเราด้วยซะอีกอะแล้วนี่ก็คือจะเป็นบ้านของเลมอนนั่นเองนะคะอันนี้คือบ้านเลมอนนะแล้วก็บ้านของเราอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้ไม่ใกล้ไม่ไกลอะไรกันมากเดินถึงกันได้นะคะแล้วในระหว่างบ้านมันก็จะมีพวกของเล่นอะไรต่างๆนานาโอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกผักต่างๆนานาซึ่งเราก็สามารถที่จะมาเก็บเกี่ยวได้นะคะแต่ละต้นตรงนี้เป็นต้นอะไรบ้างอันนี้เป็นต้น grapevine นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นต้น rosebud โอ้ยเป็นดอกไม้แหละแล้วอันนี้ก็จะเป็น garlic ค่ะทุกคนอันนี้จะเป็น Mushroom นะคะเป็นเห็ดค่ะ ส่วนอีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นต้นพืชเหมือนกัน อุ๊ย อันนี้จะเป็นดอกไม้ใหม่นะทุกคน ดอกดาเลีย อุ๊ย ดอกดาเลีย ไอ้แสดงว่าจะเป็นดอกที่ค่อนข้างจะสวยนะทุกคน ดังนั้นนะ เดี๋ยวถ้ามันโตเต็มวันจริงๆอ่ะ เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้เลยนะ เพื่อที่จะไปปลูกที่บ้าน แต่ตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้นะคะ มันยังเหมือนกับยังเก็บเกี่ยวไม่ได้ ยังไม่มีพืชไม่มีผลอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปดูพี่จาขอบก่อนดีว่าพี่จาขอบเขาทำอาหารอะไรยังไงเสร็จแล้วบ้างนะ นี่นะคะตุรกีดินเนอร์มาแล้ว เดี๋ยวเราจะเรียกทุกคนให้มา call to grand meal ก็แบบว่ามากินเมนูที่สุดพิเศษในฤดูเก็บเกี่ยวกัน นี่นะคะ ลักษณะการกินของมนุษย์หมาป่าจะกินแบบไม่ค่อยเรียบร้อย กินไปก็จะต้องมีการดึงสตินิดนึงด้วยนะคะ อุ๊ย มันจะมีซองใหม่มาอีกแล้วทุกคน มาอันนี้จะเป็น summer plan นะคะ ว่าเดี๋ยวฤดู summer นั้นมันจะเป็นฤดูอะไรยังไง เอ้ย อันนี้คือต้นอะไรอะ bell pepper อุ๊ย รู้สึกว่าอยากจะปลูกมาก เอาล่ะ สำหรับแปลงผักตรงนี้นะทุกคน เราน่าจะมีการซื้ออะไรเพิ่มเข้ามาอีก สำหรับเลมอนที่เราเอามาปักเอาไว้ เอ้า ยังไม่มีใครมาปลูกนางเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้มาปลูกก่อนก็แล้วกันนะ เป็น bell pepper เอามีอยู่สามลูกเองเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จาขอบเขามาจัดการในการทำสวนเอง เริ่มต้นใช้ชีวิตเราก็ต้องใช้ชีวิตให้มันคุ้ม สำหรับไอ้ต้นเลมอนเนี่ยจริงๆแล้วเราก็สามารถปลูกได้ แต่เราคิดว่าปลูกต้นอื่นบ้างก็ได้เหมือนกัน เอ้า ไอ้มินนี่ น้องหมามินนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวน้องเขากำลังหายเหรอ อย่าพึ่งดิ น้องเขาดูเหมือนจะงอนเรามาก แล้วเนื้อตัวก็คือสกปรกมาก มันเป็นธรรมชาติของหมาพันธุ์ไซบีเรียนค่ะ แต่เราจะขอซื้ออะไรให้น้องเขาก่อนนะทุกคน คือเราก็มัวแต่ไปโฟกัสอย่างอื่นนะคะ แล้วก็เลยแบบลืมน้องหมาเลย แต่เราขอหาพื้นที่ก่อนนะว่าเราจะให้น้องหมานั้นอยู่ส่วนไหนของบ้านดี ซึ่งชั้นสองเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่น้อยนะคะทุกคน อุ๊ย อันนี้ก็มีอีกแล้วว่านูมให้อะไรเราเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เออ ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะโล่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารหมาเนี่ยไว้ตรงนี้ เรามาอยู่ในโหมดสร้างก็จริงนะ แต่เราก็ยังไม่ได้เห็นว่าจะมีทีวีอะไรยังไงเลย เดี๋ยวเราจะมีการใส่ทีวีก่อนก็แล้วกันนะ แล้วก็จะเอาเป็นทีวีที่ไม่ค่อยใหญ่มาก ไม่ค่อยใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราเอาเล็กกว่านี้นิดนึงแล้วกัน มันจะได้มีที่วางด้วยนะคะ โซฟาที่มาจากภาคเสริมหมาป่าเราก็ต้องเอามาใช้ อันนี้มันมาจากภาคหลักเราไม่ใช้ คือมันค่อนข้างที่จะเก่ามากๆ เราเคยรีวิวไปแล้ว แล้วก็แบบพยายามหาสีที่มันค่อนข้างที่จะกลมกลืนนะทุกคน แต่ปรากฏว่ามันไม่มีสีไหนกลมกลืนเลย แต่ถ้าสีดำ เอ้ย สีดำได้อยู่ไหม เอ้ย สีดำก็ดูจะดูดำสกปรกไปเลยอะ เอาจริงเดคือ คือเอาเป็นว่าทุกสีมันเก่าดูเก่าหมดแล้วนะ เราก็เลยแบบเอาสีนี้ไปก่อนก็แล้วกัน มันจะมีตรงไหนอีกที่เราจะต้องมีการใส่ไหนๆก็มาหมดสร้างแล้ว จริงๆเรากะว่าจะเอาไว้ อี พี ที่สองนะคะ แต่ว่ามันน่าจะไม่ไหว โดยเฉพาะน้องหมาของเรานะคะ มันจะเตรียมหนีอีกแล้วอะ เราไม่ค่อยดูแลน้องเลยอะ สำหรับคอมพิวเตอร์นะคะ จริงๆเราก็ควรที่จะมีให้เขา อันนี้คือมีหรือยัง เพราะว่าสำหรับคุณพ่อคริสโตเฟอร์เนี่ย เขาจะต้องมีการแบบทำงานเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหม เขาต้องใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วไหนคอมพิวเตอร์ของคุณพ่อ แล้วคุณพ่อก็ไปทำงานที่ไหนเวลาเขาทำงานนะคะดังนั้นคอมพิวเตอร์ที่ค่อนข้างที่จะเข้านะคะ ก็คงจะเป็นคอมพิวเตอร์แบบนี้ก็ประมาณ แปดร้อย จริงๆก็ประหยัดเงินไปด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าในอนาคตเราน่าจะมีการใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนะคะทุกคน ตอนนี้พืชพันธุ์ต่างๆที่พี่จาขอบของเราก็ได้มีการแบบว่าปลูกนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เดี๋ยวรอการรดน้ำแล้วก็เก็บเกี่ยวกันต่อไป โอ้โหคุณป้าของเราโชว์ความแข็งแกร่งค่ะทุกคน อันนี้คือป้าเขาเป็นวัยแก่ชราแล้วนะ แต่เขายังฟิตปั๋งอยู่เลยตุรกีดินเนอร์คือยังไม่ค่อยมีใครจะมากินเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราจะขอเรียกใหม่อีกที เดี๋ยวให้คุณป้าลิลลี่เขาเป็นคนมาเรียกนะ เพราะว่าทำอุตส่าห์ทำมา มันจะต้องกินให้ครบกินให้หมด เนี่ยป้า ป้าไก่ยังกินไม่หมด แต่ป้าก็เตรียมทำอาหารใหม่แล้ว ป้าตั้งสติก่อน บางทีเราก็เข้าใจนะว่าป้าเขากลายเป็นคนเร่ร่อนเพราะอะไรเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วแต่ละเตียงเนี่ยมันก็จะมีชื่อเป็นของตัวเองนะคะ ว่าเตียงไหนใครจะจองที่ไหนอะไรยังไง เราก็จะขอจองเตียงก่อนเลยแล้วกันว่าเตียงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้คุณพ่อเป็นคนนอนนะคะ พี่จาขอบเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนเสียสละ เราก็เลยเดี๋ยวจะให้พี่จาขอบเขามานอนเตียงเดี่ยวตรงนี้แล้วกันนี่ assign ให้เขามานอนเลย สำหรับเตียงสองชั้นตรงนี้นะคะ เราก็จะ assign ให้เป็นตัวเราเองนะคะ ลินดาเป็นคนนอนตรงนี้ แล้วสำหรับป้าลิลลี่ ป้าลิลลี่เขาก็นอนตรงนี้อย่างรู้งานเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรา assign ให้ป้าเขานอนตรงนี้ให้เรียบร้อยไปก่อน คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู skill กันบ้างนะคะ skill นี้จะไม่ใช่ว่า skill อะไรอย่างนั้นนะ มันคือ rank นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะต้องมาเลือกตรงนี้ ability point นะคะ ก็คือถ้าเราไปกัดเลือดไปดูดเลือดหรือใช้พลังอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราได้ point ขึ้นมา แล้ว point เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Vampires มากๆ จริงๆจะเหมือนกันเลยล่ะ เพียงแต่ต่างกันที่ skill ความสามารถต่างๆนะคะ ที่หมาป่ามี ซึ่งคุณป้าลิลลี่นี่เขาก็ถือว่าเป็นมนุษย์หมาป่าที่ขั้นสูงสุดเลยนะเนี่ยทุกคนเอาเดแต่ว่าก็ไม่ได้จ่าฝูงนะคะ เพราะว่าจ่าฝูงก็คือคุณพ่อคริสโตเฟอร์ ซึ่งทักษะต่างๆที่มีเนี่ยนะ เราถึงแม้ว่าเราจะแบบสูงสุดแล้ว แต่ว่า skill ต่างๆที่เรามีเราก็จะต้องมีการสะสม point เพื่อปลดล็อก skill ต่างๆที่มีด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคริสโตเฟอร์นะคะ คุณพ่อ คุณพ่อเขาก็ยังไม่ได้มี point อะไรนะ ก็แบบศูนย์ point เหมือนกัน แล้วคุณพ่อเขาก็เป็นมนุษย์หมาป่าที่ขั้นสูงสุดเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะมี skill อะไรต่างๆเยอะมากมายเหมือนกันด้วย แต่ถ้าเราไม่อยากได้ skill ไหนเราก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เราก็ต้องยอมรับความจริงนะ เพราะว่าอันนี้คือ เอ็น พี ซี ที่ทางเกมนั้นมีการตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เอา เอ็น พี ซี มาเล่นเนี่ยแหละ เพื่อที่จะให้มันคุ้มนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่ครอบครัวเดียวในภาคเสริมมนุษย์หมาป่านะ แต่เราจะขอเจาะลึกแบบคร่าวๆสำหรับทักษะแล้วก็ skill ต่างๆของจ่าฝูงของเรานิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือสามารถนอนได้ทุกที่ทุกเวลานะทุกคนก็คือสามารถนอนพื้นได้เพราะปกติซิมจะนอนไม่ได้นอกจากว่าจะง่วงจัดๆ ส่วนทักษะอันนี้นะคะก็จะเหมือนกับด้วยความแข็งแกร่งทางจิตใจที่เพิ่มขึ้นนะคะ พลังจิตจำนวนมากเนี่ยแล้วก็การฝึกหายใจเพียงไม่กี่ครั้งก็เหมือนกับว่าสามารถควบคุมความบ้าคลั่งของตัวเองได้อะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือจะเป็นผู้ถือคำสาปนะคะ สามารถเปลี่ยนซิมคนอื่นให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าด้วยการกัดได้ และนี่แหละค่ะคือตัวสำคัญนะคะที่เราสามารถที่จะไปกัดใครก็ได้ เพื่อให้กลายเป็นหมาป่าเหมือนกับเรานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นการรักษาธรรมชาตินะคะ จะหมายถึงว่าหายจากอาการบาดเจ็บเร็วขึ้น อันนี้จะเป็นการปกป้องจากผลร้ายของดวงจันทร์นะคะ แม้ว่าดวงจันทร์จะเต็มดวง ก็เป็นภาพที่น่าชื่นชมสำหรับใครๆหลายคนใช่ไหม แต่มันก็จะสร้างความหวาดกลัวให้กับมนุษย์หมาป่าได้ด้วย Lunar Resistance นะคะ มนุษย์หมาป่าจะไม่รู้สึกถึงอิทธิพลของมันต่อจิตใจอีกต่อไป คือเที่ยวเล่นกลางคืนได้ตามปกติเลยนี่จะเหมือนกับการใช้ชีวิตที่เป็นอมตะใช่ไหมทุกคนก็คือจะมีชีวิตอยู่แบบตลอดไป อันนี้ก็อาจจะคล้ายๆ Vampires เหมือนกันที่จะมีชีวิตเป็นอมตะไม่มีวันตายนะคะ และคนสุดท้ายที่เราจะไม่รีวิวไม่ได้นั่นก็คือพี่คนนี้เลย พี่จาขอบของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งพี่จาขอบเนี่ยเขาก็เพิ่งจะเป็นวัย teen นะคะ เขาก็ถือว่าเป็นคนที่พัฒนาได้อย่างค่อนข้างรวดเร็วนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นแค่วัย teen แต่ตอนนี้ก็คือสามารถที่จะปลดล็อกได้หนึ่งระดับแล้วนะทุกคน ก็คือถือว่าเป็นคนที่เก่งนะ ก็ด้วยความที่มีคุณพ่อเป็นจ่าฝูงนั่นเองนะ ก็เลยทำให้สามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วขึ้น เราสามารถที่จะ invite to become friend of pack ได้นะคะ ก็เหมือนกับว่าจะยอมให้เข้ามาในกลุ่มหรือในฝูงของเราได้ และในที่สุดนะคะ คุณพ่อคริสโตเฟอร์ของเราก็ได้มีการอนุญาตแล้วก็ต้อนรับเรานะคะ อย่างจริงใจที่จะได้เข้ามาเป็นสมาชิกคนใหม่ของเรานะคะ เรามีความสุขมากที่มีคุณยินดีที่จะให้เราแบบเหมือนอยู่ในครอบครัวเนี้ยได้แบบเต็มที่ตามสบายเลย โอ้โห ถือว่าเป็นความเอื้ออาทรของคุณพ่อคริสโตเฟอร์ที่เรารู้สึกว่าเราต้องแบบประทับใจอ่ะที่แบบมีคุณพ่อคริสโตเฟอร์ที่เป็นมนุษย์หมาป่า แล้วก็เหมือนกับใจดีกับมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราด้วยนะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามประมาณตีสี่แล้วนะคะทุกคนมันยังมีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องทำอันนี้ก็คือเพิ่งจะ อี พี แรกอย่าเพิ่งใจเย็นๆ อันนี้เราก็มาทำความรู้จักกับ เอ็น พี ซี ต่างๆนะคะ แล้วเราก็แนะนำตัวละครที่เราเล่นซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากหลายๆที่นะคะ ที่เรามาเริ่มเล่นตั้งแต่วัยเด็กแบบนี้เลยทุกคน เป็นวัยเด็กที่เราคิดว่าไม่แน่ใจว่า อี พี หน้าหรือ อี พี ไหนเราจะโตไหมหรืออะไรยังไงเราก็ต้องโตอยู่แล้วล่ะแต่ว่ามันจะ อี พี ไหนก็ตามนะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ และที่สำคัญมี Vampires อยู่ข้างบ้านเนี่ยมันน่าจะอยู่แบบไม่สงบสุขแบบแค่ อี พี แรกแบบนี้หรอกนะ มันจะต้องมีการปะทะกันแน่นอน เพราะว่ามันจะต้องมีการแบบเออเดินผ่านบ้านกันหรือว่าบังเอิญเจอระหว่างที่ไปวิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยถ้าเจอหน้ากันมันก็ต้องแบบเอ้ยมองหน้าหาเรื่องเหรออะไรเงี้ยอันนี้มันต้องเจอกันแน่นอนนะทุกคน ดังนั้นนะคะ วันนี้ก็อาจจะต้องจบคลิปไปเท่านี้ก่อน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ หวังว่าจะต้องมีอะไรที่ว้าวมากเลยล่ะค่ะสำหรับภาคเสริมมนุษย์หมาป่าบาอู